ไปได้ไกลไม่ง้อน้ำมัน มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคนไทย H S E M สลับแบตได้พร้อมใช้งานแล้ว Techhub Insight พาไปดูสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่แค่เปลี่ยนแบตก็ขับต่อได้ รวดเร็วแถมปลอดภัย โดนใจไรเดอร์ ลบภาพสถานีชาร์จ อี วี แบบรถยนต์ไปได้เลย เพราะสถานีเปลี่ยนแบตที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ต้องรอนาน เป็นทางเลือกใหม่ของนักบิดที่ช่วยประหยัดเงินได้ในยุคน้ำมันแพง แถมยังใช้งานได้ดีเพราะเป็นแบตเตอรี่แบบเดียวกับรถยนต์ แต่นำมาลดขนาดให้สลับใช้งานกับมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกขึ้น สถานีชาร์จแบบนี้เริ่มมีให้บริการหลายจุดที่ผู้ใช้สามารถตรวจสอบที่ตั้งและสถานะความจุของแบตเตอรี่ที่พร้อมใช้งานได้ผ่านแอป H S E M Move แถมยังช่วยวางแผนและนำทางไปถึงจุดหมายได้ทันที เปลี่ยนสลับแบตง่ายๆ ใช้เวลาแค่ สาม นาทีเท่านั้น ภายในตู้ชาร์จออกแบบให้มีระบบควบคุมอุณหภูมิ เพิ่มความปลอดภัย ป้องกันไฟฟ้า overload ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้ก็ได้คุณภาพ หมดกังวลเรื่องความเสี่ยง S M Motor Power Station เปิดให้บริการแล้ว สิบหก สถานี และอยู่ระหว่างติดตั้งเพิ่มในจุดที่มีความต้องการใช้งานสูง ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ตอนนี้เขาเปิดให้บริการเช่าขับได้เพียงวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แถมบริการสลับแบตฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง พร้อมรถสำรองใช้ระหว่างรอซ่อม และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ